สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เอ่อวันนี้เป็นแบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่สิบสองนะคะ คุณครูทำไว้ทั้งหมดสิบหกชุดตอนนี้สอนมาถึงชุดที่สิบสองแล้วนะคะถ้านักเรียนยังอ่านสอบไม่ทันหรือว่านักเรียนอาจจะลืมบางชุดแล้วนักเรียนก็ไปย้อนดูคลิปใน YouTube ครูทราย ณ บางไทรนะคะก็จะมีชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบเอ็ดมาแล้วแล้วก็วันนี้ก็จะลงชุดที่สิบสองด้วยเอาล่ะเรามาอ่านกันค่ะแบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่สิบสองนะคะ เอาวันนี้จะเป็นหมวดยอยักษ์นะคะแล้วก็มีอักษรอื่นปนบ้างด้านล่างนะคะเอาล่ะมาเริ่มต้นที่หมวดยอยักษ์ก่อน ไม่ได้หมายความว่าเราเรียนทุกคำนะคะแต่เราเรียนทุกคำที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดมาให้เป็นคำพื้นฐานนะคะ ยา ย่า อยากยออากอยากนะคะยากยางยออางอยางไม่เอกย่างเอาใหม่ค่ะยา ย่า ยาก ยางย่าง ยามยาย ย้ายยาวยิง ยิ้ม ยืน ยุง ยุ่ง เย็น เย็บ คุณครูขอเลื่อนนะคะขอขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง เยอะ แย่ง โยน อันนี้เป็นหมวดรอเรือแล้วนะคะ รอโอดอรถนะคะสระโอหายไปหมดเลย รวม รอ รอง ร้อง ร้อน รอบ ระวัง รัก รักษา รัด รับ ราคา ราชินี อย่าอ่านราชนีนะลูกราชินีนะคะ ราด ร้าน ร้าย รำ รีด รีบ รู้ วันนี้ กระดกลิ้นเยอะเลยนะคะรอเรือเพียบเลยนะคะ อ้าว เร็ว เรา เรียก เรียน เรียงเอาล่ะก็เป็นหมวดยอยักษ์กับหมวดรอเรือนะคะวันนี้ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนักเรียนที่ต้องการพัฒนาตนเองแล้วก็เพื่อเป็นพื้นฐานที่ดีในการอ่านภาษาไทยด้วยนะคะการอ่านแบบสะกดคำเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการอ่านที่แข็งแรงในอนาคตนะคะ ยออายา ยออายออายานะคะ เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนหมดสีนิดนึง ยา ยออายาไม่เอกยา ยออากอยากยออางอยางยออางอยางไม่เอกย่าง ยออามอยามยออายอยาย ยออายอยายไม่โทย้าย ยออาวอยาว ยออิงอยิง ยออิมอยิมไม่โทยิ้มยออือนอยืนยออุงอยุง ยออุงอยุงไม่เอกยุ่งยอเอะนอเย็น ยอเอะบอเย็บยอเอะเยอะยอแองอแยงไม่เอกแย่ง ยอโอนอโยนลอโอดอลดนะคะ อ่ะไปดูต่อนะคะไปดูต่อ รออัวมอรวมรออรอรอองอรองรอองอรองไม่โทร้อง รออนอรอนไม่โทร้อนรออบอรอบ รออาระวอะงอวังระวังรออาละลออะกอลักนะคะคำนี้คำนี้รออะกอรักนะคะ รออะกอรักสออาสารักษา รออะดอรัด รออะบอรับรออาราคออาคาราคา รออาราชออีชีนออีนี ราชินี รออาดอราดรออานอรานไม่โทล้านรออายอรายไม่โทร้ายรออำรำรออีดอรีดรออีบอรีบรออูรูไม่โทรู้ อีกบรรทัดเดียวนะคะนักเรียนรอเอวอเร็วรอเอาเรารอเอียกอเรียกรอเอียนอเรียนรอเอียงอเรียงอ่ะก็หวังว่าคำพื้นฐานของวันนี้นะคะอ่าจะเป็นยอยักษ์กับรอเรือนะคะเป็นชุดที่สิบสองก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คุณครูเอามาพิมพ์แล้วก็ขยายให้มันใหญ่เพื่อให้อ่านชัดเจนขึ้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการฝึกฝนจากการที่คุณครูสอนแล้วก็ฝึกอ่าน เมื่อนักเรียนฝึกอ่านจนคล่องแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วตัวเราพร้อมที่จะสอบแล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมานะคะ ในคลิปส่วนตัวของนักเรียนนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของนักเรียนที่ครูงดส่งในกลุ่มเพราะว่ามันตรวจยากและอีกอย่างหนึ่งผู้ปกครองที่เขามาเรียนตอนมืดนะคะ เขาเห็นคลิปเยอะไปหมดเขาจะตาลายต้องเสียเวลาดูนะคะ เพราะมีผู้ปกครองหลายท่านนะที่ไปทำงาน แล้วก็กลับมาสอนนักเรียนตอนมืด เพราะฉะนั้นถ้าให้ส่งในไลน์ส่วนตัวก็จะเป็นผลดีกับผู้ปกครองที่มาดูตอนหลังนะ นักเรียนก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูจะเข้าไปตรวจเองอ่าสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ฝากบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ สิบสอง ไว้ให้เรียนฝึกฝนเพื่อให้เก่งแล้วก็ สะกดคำแล้วก็ออกเสียงคำควบกล้ำรอเรือด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีและขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านค่ะ